ก็รู้สึก สลดใจเนอะเพราะว่าพี่เองก็เป็นคนพุทธนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็ไหว้พระคุณพ่อพี่เองเนี่ยก็ทำทำทำเหรียญ แล้วก็อยู่กับพระมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันตัวพี่อ่ะ พอพอเราโตขึ้นมาแล้วเรามาเจอเรื่องราวที่บางทีเราก็ไม่อยากจะเชื่อเลย ไล่เรียงมาตั้งแต่เรื่องของ ท่านแย้มมาสีกากอฟมาเรื่องราวของวัดบาทน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มีส่วนก็ไปทำข่าวพวกนี้หมดเลยอ่ะแล้วได้มีโอกาสสัมภาษณ์ หลายๆมุมมองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมปัจจุบันนี้มันมันมันเป็นแบบนี้และที่มันแย่ที่สุดคือ เวลาที่เราเห็นคนพูดว่า ไม่อยากทำงานแล้วไปบวชดีกว่ารวย ทำงานอะไรก็ไม่รวยเท่ากับเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมุมสะท้อนมุมหนึ่งเลยนะที่ทำให้เห็นว่า พุทธศาสนาเองเนี่ยกำลังเสื่อมโทรมมากทำให้คนไม่ได้อยากจะบวชเพราะว่าเคร่งหรือศรัทธาในพุทธศาสนาแต่คนอยากบวชเพราะเห็นว่าได้เงินเยอะ
มันทำให้ความศรัทธาของเราลดลงไหม
มัน ไม่ครับเพราะว่าพี่พี่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า คือพุทธเนี่ยก็เป็นเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเป็นสถาบันนะนะเป็นองค์กรเป็นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องต้องอยู่กับกับศาสนาของเรา พี่ว่าเรื่องพวกนี้ถ้ามันจะไม่ดีมันจะเลวมันก็เป็นเลวที่ตัวบุคคล มันไม่ได้เลวที่ตัวศาสนานะ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ดีที่ศาสนา เราก็ยังต้องกราบไหว้ แต่ว่ามันเป็นธรรมดาที่ พรมอ่ะมันก็ต้องมีฝุ่นอยู่ข้างใต้ อยู่ที่เราเนี่ยจะช่วยเหลือยังไงเราก็จำเป็นที่จะต้องเดินอยู่บนพรมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเราเราระคายเท้ามีพรมมันนูนขึ้นมาก็แค่เปิดพรมมาอ้าวเฮ้ยมีสิ่งที่ไม่ดีก็แค่มันออกมันไปเอามันออกไปแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับพรมนั้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าอย่าไปโทษว่าพรมมันไม่ดี อืม
พระดีๆก็ท้อตอนเนี้ยกลายเป็นว่ามันส่งผลกระทบ
ก็สงสารท่านนะสงสารท่านสงสารพระที่ดีๆนะครับก็ก็อยากจะไม่อยากให้เหล่าพุทธศาสนิกชนหรือสาธุชนทั้งหลายเนี่ยไปท้อหรือว่าเอ่อมองว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้มันจะทำให้ศาสนาล่มสลายอะไรเงี้ยคือคืออย่าไม่ถึงขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือกันนั่นแหละใครมีข้อมูลไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ก็ก็ส่งเข้ามาได้ให้กับสื่ออื่นๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นส่งโหนกระแสที่เดียวนะส่งให้คุณพุทธส่งให้ทางไทยรัฐส่งที่ไหนก็ได้อมรินทร์ทุกคนได้หมดนะเพราะว่าพี่ก็เชื่อว่าสื่อปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือคือถ้าเป็นสมัยก่อนนะเราอาจจะเคยได้ยินว่า สื่อเนี่ยเป็นได้แค่สื่อกลางแต่เป็นคนกลางไม่ได้ แต่ปัจจุบันนะไม่ใช่นะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราต้องมีจริยธรรมความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะฮะคือพี่ว่าการที่เป็นสื่อปัจจุบันเนี่ยมันก็สามารถที่จะหยิบยื่นนะหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความเป็นธรรมความชอบธรรมให้กับสังคมได้มากขึ้นเลย